ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ขอถอนตัวจากการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐ
อืม
ปรากฏว่า ความเคลื่อนไหวของพรรคริพับลิกัน คือเราจะบอกว่าได้คืบจะเอาศอกก็ว่าได้
อืมอืม
ก็ประมาณว่าแต่ละคนที่ออกมา เมื่อไบเดนไม่พร้อม จะด้วยอะไรก็ตามแต่ นะฮะจะสุขภาพหรืออะไรก็ตามแต่เมื่อคุณไม่พร้อมลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนั่นก็เท่ากับว่าคุณไม่พร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ประธานาธิบดีด้วยควรจะลาออกเลย
อ๋อ
ริพับลิกันเข้ามาแบบนี้นะฮะแล้วใช้คำพูดเดี๋ยวท่านผู้ชมฮะ
อ่า
อย่างริชาร์ด ฮัสสันประธานคณะกรรมการคองเกรสริพับลิกันแห่งชาติ บอกว่า คนเขาบอกว่าโกหกชาวอเมริกัน แล้วก็บอกว่าไบเดนขาดความสามารถทางสติปัญญาที่จะลงสู้ศึกเลือกตั้งอีกสมัยฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีความสามารถนั่งเก้าอี้ผู้นำสหรัฐต่อจนครบเทอมอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม
นี่คือเรื่องราว ที่อื้อฉาวครั้งประวัติศาสตร์ประธานาธิบดีไบเดนเป็นคนที่ไร้ความสามารถเดโมแครตก็รู้ดีแต่ยังพยายามโกหกเพื่อปกปิดไม่ให้คนอเมริกันรู้เรื่องนี้หากสมรรถภาพทางปัญญาของไบเดนไม่เพียงพอที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งก็ไม่น่าจะมีสมรรถภาพพอที่จะถืออำนาจควบคุมแนวปฏิบัติด้านนิวเคลียร์ของสหรัฐอีกต่อไปคือถ้าคุณไม่พร้อมไม่มีความสามารถพอที่จะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีก็ไม่น่าจะมีความสามารถพอที่จะนั่งในตำแหน่งประธานาธิบดีอีกต่อไป
อืม
ฉะนั้นก็ควรจะลาออกซะ
อ่า
ประมาณนี้นะทางฝั่งของริพับลิกันเนี่ยแต่ละคนที่ออกมาแนวนี้เลย แนวนี้หมดเลยนะส่วน นักวิเคราะห์บ้าง ในมุมของนักวิเคราะห์นะฮะอย่างคนหนึ่งจากศูนย์จริยธรรมและนโยบายสาธารณะ เขาบอกว่าการถอนตัวของไบเดนคือข่าวร้ายของทรัมป์ที่กำลังได้เปรียบ
อืม
ในขณะที่ไบเดนกำลังมีคะแนนความนิยมตกต่ำสุดขีดในประวัติศาสตร์ของการทำโพลสำหรับผู้นำสมัยแรกที่ลงชิงสมัยที่สองแล้วก็ยังมีปัจจัยเรื่องอายุนะซึ่งดูแล้วเนี่ยมันพลิกสถานการณ์ยากแต่พอไบเดนลาออก เกมอาจจะเปลี่ยน
อืม
นะเกมอาจจะเปลี่ยนแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะ ทางฝั่งของริพับลิกันเองเขาก็ต้องดูก่อนนะตัวเต็งเนี่ยยังเป็น คามาลาแฮร์ริสนะฮะ ซึ่งทางไบเดนเองก็บอกว่าจะเสนอชื่อคนนี้
ใช่
ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้า
อืม
ตามธรรมเนียมปฏิบัติของเดโมแครตแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีการเปิด Open Convention ก่อน
อ่า
นะเพื่อเหมือนกับสรรหา
อ่า
นี่นะฮะถ้ายังเป็นคนนี้อยู่ ก็เป็นไปได้แม้กระทั่งคุณกรณ์ จาติกวณิชนะฮะอดีตรัฐมนตรีคลังของไทยเนี่ย เคยบอกไว้นะครับว่า ไบเดนเสนอรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสเป็นผู้สมัครแต่ยังสรุปไม่ได้ อาจจะต้องเปิดให้มีการแข่งขันในที่ประชุมพรรคที่เรียกว่า Open Convention หลายชั่วโมงที่ผ่านมาคลินตันสนับสนุนแฮร์ริสนะฮะแต่โอบามาโน้มเอียงไปทาง Open Convention ตัวเต็งคือแฮร์ริสส่วนตัวผมคิดว่าเธอโอเคเก่งฉลาดแข่งกับทรัมป์ได้ แต่ตอนนี้ยังอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบ ส่วนตัวผมไม่แปลกใจที่ไบเดนถอนตัวก่อนหน้านี้หลายคนลุ้นอยู่ก็คือไบเดนจะแค่ถอนตัวจากการเป็นผู้สมัครหรือจะถอยให้แฮร์ริสเป็นประธานาธิบดีด้วยเลยผมคิดว่าแค่นี้ก็ดีแล้วดีสำหรับไบเดนดีสำหรับแฮร์ริสดีสำหรับการเมืองอเมริกันการตัดสินใจครั้งนี้อยู่ในระดับที่เปลี่ยนเกมได้เลย นี่
กลับมาสูสีเลย
คือ กลับมาสูสีกลับมาเข้มข้นและน่าสนใจ
ใช่
อีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมฮะ
นี่ฮะ แม่ อุตส่าห์มีคนลอบยิงเลยนะ คือคะแนนเนี่ยไหลมาทางทรัมป์แล้วนะ
ใช่
แต่พอทางนี้ก็แบบโอ้โหแบบพลิกปุ๊บ คือถ้าเกิดไบเดนเนี่ยถอนตัวก่อนจะมีการลอบยิงทรัมป์นะ ถ้ามีการถอนตัวแล้วก็กามาลาแฮร์ริสขึ้นมา แล้วก็อีกไม่กี่วันมีการลอบยิงทรัมป์อันเนี้ยคะแนนของทรัมป์ก็อาจจะขึ้น
ถ้าสถานการณ์แบบนี้
ใช่แต่นี่เนี่ยลอบยิงไปก่อน
เรายิงก่อนแล้ว
ลอบยิงไปก่อนคะแนนไบเดนตกซึ่งมันก็ตกอยู่แล้วใช่ไหมพอมีการลอบยิงคะแนนไบเดนก็ตกอยู่แล้วก็ตกไปอีก พอเปลี่ยนตัวปุ๊บมันก็เลยเหมือนกับ มันก็เลยข้ามเหตุการณ์ลอบยิงทรัมป์ไปด้วย
ใช่ใช่
เนี่ยตรงนี้จังหวะดีมากนะ
เลยกลับมาเข้มข้นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ จังหวะดีมากนะครับแล้วก็
นี่นะฮะ
ตอนนี้เสียงของพรรคเดโมแครตคงไม่น่าจะมีปัญหานะฮะคงไม่น่าจะมีปัญหาเมื่อการประชุมภายในพรรคก็คงจะ ให้ผู้หญิงคนนี้นะครับขึ้นมาเป็นผู้ท้าขึ้นมาเป็น
But I want to say a few words about the attempt on the life of former
คู่ ต่อกรกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับ คู่ กับ
President Trump over the weekend.
รองประธานาธิบดีอีก คนหนึ่งนะครับ
As we all know, it was a heinous,
ซึ่งน่าจะเอาชนะทรัมป์กับคู่หูได้นะ ครับ
My husband Doug and I are thankful he was not seriously injured.
ใน รัฐเพนซิลเวเนีย มิชิแกนนะครับ
Biden is our nominee.
2 ใน 3 รัฐ Blue Wall
Trump once, we're going to beat him again.
นะครับที่สำคัญอีกรัฐหนึ่งก็คือวิสคอนซินนะฮะรัฐ
Period.
Blue Wall ตามธรรมเนียมโหวตให้เดโมแครตหมายถึงว่ารัฐเพนซิลเวเนียมิชิแกนแล้วก็วิสคอนซินเนี่ยแต่เดิมเนี่ย ให้กับเดโมแครตอยู่แล้วก็ทำให้3รัฐเนี่ยเป็นความหวังขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนที่ฮิลลารีคลินตันนะสู้ศึกกับทางด้านของทรัมป์ ก็หวังใน3รัฐนี้แต่เอาเข้าจริงๆตอนนั้นเนี่ย เอาเข้าจริงๆตอนนั้นฮิลลารีคลินตันแพ้นะ แพ้ทรัมป์ใน3รัฐนี้
ครับ
นะฮะแล้วก็ทรัมป์ก็มาแพ้ไบเดนใน3รัฐนี้นะครับในขณะเดียวกันนะครับทางด้านของ แฮร์ริสก็อาจจะมีจุดอ่อนให้ทางทรัมป์โจมตีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ ผู้อพยพ
อืม
เรื่องของเศรษฐกิจที่ไม่ดี
อืม
นะครับ คือทรัมป์กำลังจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย เป็นคนที่อ้าแขนรับผู้อพยพ
อ่า
แล้วก็ทำให้ผู้อพยพเนี่ยเข้ามาในสหรัฐแล้วก็สร้างปัญหามากมาย
ครับ
ตรงเนี้ยทรัมป์เชื่อว่าทีมงานของทรัมป์เชื่อว่าถ้าเกิดชูจุดนี้ก็จะตีกัมมาลาแฮร์ริสได้
อืมอืม
เพราะคนไม่ชอบคนอเมริกันไม่ชอบผู้อพยพเข้ามา
อืม
แย่งการทำมาหากินเข้ามาทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐนั้นแย่
อืม
นะฮะ
นี่นะฮะแล้วก็ริพับลิกันเอง ก็ออกมาส่งเสียงนอกจากจะให้ไบเดน ลาออกจากประธานาธิบดีด้วยแล้วเนี่ยพอถึงขั้นของการหาเสียงเขาบอกไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจของสหรัฐที่ไม่ดีเนี่ย ทางแฮร์ริสก็อยู่ในทีมงานเดียวกันนั่นแหละคุณก็ต้องรับผิดชอบไปด้วยอยู่ดีใช่ไหมฮะเขาก็มองแบบนี้
ถูกต้อง ต้องใช่
นี่แต่ว่า มันมีแบบนี้ด้วยนะว่าการที่ถ้าแฮร์ริสขึ้นมาเป็นคู่ชิงกับทรัมป์อย่างเต็มตัวอาจจะมีการ ให้คำนิยาม
อืม
หรือให้คำในการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับว่าเป็นการปะทะกันระหว่างอดีตอัยการกับอาชญากรต้องคำพิพากษาโอ้โหนี่สวนกันคนละดอกเลยตอนนี้
เออ
สวนกันคนละดอก
เออ นะฮะ ก็ติดตามดูกันท่านผู้ชมฮะแต่อย่าลืมว่า สหรัฐไม่เคยมีประธานาธิบดีหญิง
อืม
นะฮะไม่เคยมี นะครับเพิ่งจะมีรองประธานาธิบดีหญิงก็เธอนี่แหละคนแรกนะครับและจะว่าไปแล้วเมื่อ8 ปีก่อนนะ เมื่อ8 ปีก่อนเนี่ยฮิลลารีคลินตันตอนนั้นเนี่ยดีกรีเครดิต อะไรหลายๆอย่างเนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากัมมาลาแฮร์ริส
อืมอืม
แต่ยังแพ้เลย
เออ
ยังแพ้โดนัลด์ทรัมป์
เออ
แล้วตอนนั้นแพ้แบบอย่างชนิดที่พลิกล็อกเลย
ใช่
หลายคนไม่คิดว่าคนอย่างโดนัลด์ทรัมป์นี่จะมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ใช่ไหมฮะ ตอนนั้นยังแพ้เลย นะฮะ แล้วเธอจะแพ้หรือไม่ บางคนก็บอกว่าคราวนี้ไม่แพ้หรอก เพราะว่าตอนที่ ฮิลลารีแพ้ทรัมป์เนี่ยและพอทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดี4 ปีปุ๊บประชาชนรู้แล้วว่าทรัมป์เนี่ย เป็นยังไง
อืมอืม
รู้แล้วว่าเป็นยังไงแบบ คือแปลกๆอะนะฮะ
ครับ
คือเป็นประธานาธิบดีที่มีสีสันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเฉดด้านขาวเฉดด้านลบเฉดอะไรก็ ใช่ไหมฮะ จะสร้างกำแพง ระหว่างแนวชายแดนกับเม็กซิโกเงี้ย แล้วก็เป็นประธานาธิบดีที่ถูกทาง Facebook ถูกทาง Twitter เนี่ยบล็อกอะ เพราะแกชอบเล่นทวิตเตอร์ตอนนั้นน่ะ
เออใช่ใช่
และแกก็ไปเผยแพร่ fake news อ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ถูกบล็อกคือ มีสีสันด้านลบเยอะ ก็บอกตอนนี้ชนะมันจะไม่เหมือนกับตอนที่ทรัมป์ชนะคลินตัน
อืมอืม
นะ เพราะคนรู้จักทรัมป์แล้ว
อืม
ก็ติดตามดูกันนะครับวันที่5พฤศจิกายนนี้เราก็จะได้ทราบ ว่านี่ฮะ Man of the Year คนนี้ไหม
นี่
ที่จะเป็นประธานาธิบดีสมัยที่2นะฮะ
นี่แต่พอเดโมแครตเดินเกมแบบนี้แล้วเนี่ยมันทำให้การเลือกประธานาธิบดีครั้งนี้มัน เพิ่มระดับความน่าสนใจขึ้นแต่ถ้ายังเป็นคู่เดิมนะยังเป็นไบเดนก็มันก็แบเบอร์
ใช่ ใช่โอ้ไบเดนหมดแล้วฮะ
ใช่ไหม
ไบเดนหมดแล้วนะฮะ
อืม
นึกว่าจะแบบ นึกว่าจะไม่ถอนตัวนะ
ใช่
แต่ว่าคงไม่ได้หรอกฮะอย่างว่าถ้าเกิดเราเป็นสมาชิกพรรคเดโมแครตเรารู้อยู่แล้วโอ้โห คือสู้ก็แพ้
สู้ก็แพ้
เพราะมันห่างกันตามโพลตามค่านิยมเนี่ยมันห่างกันเยอะมันมากกว่า 5% เนี่ย เมื่อรู้ว่าสู้ก็แพ้แล้วจะสู้ทำไม
อืม
เมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าคนของพรรคเราแพ้แน่นอนเฮ้ยแล้วเราจะส่งอีกเหรอ
อืม
ก็ต้องช่วยกันกดดัน
อ่า
ที่สุดแล้วช่วยกันกดดันจนเปลี่ยนตัวเห็นไหมฮะ
ใช่
เกมพลิกเลยฮะ เกมกลับมาสูสีนะฮะก็ติดตามกันนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ